สวัสดีค่ะ Viewsida นะคะ เมื่อวานไม่ได้ทำคลิป วันนี้ทำคลิปชวนชวน ชมสวนผักนะคะ ทยอยได้กินแล้วค่ะ บวบก็โดกเลยนะคะ ผักบางส่วนก็เก็บออกไปแล้ว บางส่วนก็เตรียมตัวที่จะ แต้มลงแปลงต่อไปค่ะ อันนี้ใต้ร้านผักนะคะ ทำพื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ อันนี้ก็ร้านถั่วนะคะ นี่ก็มะเขือเทศ ทำพื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ เอาหญ้าออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Viewsida ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ Viewsida ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ